นี่นะคะ เรามาดูกันนะคะ
เป้รถตู้มาหาพี่เป้เปล่า
ว่าไงคะว่าไงคะ
ไม่รถตู้มาหาพี่เป้เปล่า
เมื่อกี้ถามดิปู่เขารู้จักพี่เป้ด้วยนะ
เฮ้ยจริงเนี่ย
ปู่ไปสิจริงจริงปู่ไปสิ
เฮ้ย
ปู่ไปสิ
อะไรมาเกี่ยวอะไรเล่า
ปู่ไป นี่รู้จักปู่ก็ถามหาปู่อยู่นั่นเห็นไหม ปู่ไปสิ
รู้จักใคร
หรือว่ามาเชิญปู่ขึ้นรถ
ผมไม่เอาอ่ะไปเถอะโอ้ยขึ้นรถตู้
<laughs> ฮะ
โอ้โห
ทำไมไม่ชอบรถตู้หรือไง
กลัว มีสองคันเลยอ่ะ
เลือกได้
โอ้โห
นี่นะคะมาจาก กรุงเทพเลยนะปู่อุตส่าห์มาไกลนะ
ใช่มาจากกรุงเทพ
มาเชิญปู่กลับกรุงเทพอีกรอบ
ฝากปู่ไป
มาตามตัวสิมาไม่บอกเลยอ่ะ
ฝากปู่นั่งไปด้วยได้ไหม
<laughs> มาตามตัวเห็นไหมปู่
มาไม่บอกอ่ะ
อ๋อ มาตามตัวปู่มหามุนีกลับบ้าน
อะไร
น่าแหละ
<laughs> มาเชิญ
ว่าแล้วเชียว
รถตู้มาเชิญขึ้นรถตู้
ไหนคนพิโลกมาเจอคนพิจิตรหน่อยสิ
นี่ไงเห็นไหม
เห็นไหม
น่ารักมากเลยอ่ะมาไกลอ่ะ
มาจากพิจิตรได้เลย มาจากกรุงเทพ
ปู่เลือกยัง จะขึ้นคันไหน
ครับ กลับพรุ่งนี้ครับกลับพรุ่งนี้
กลับคันไหน
เดี๋ยวให้ตังค์มันก็กลับไปก่อน
<laughs> นี่นะคะ เอาค่ะ โอ้โหต้องยืนตรงแบบอย่างนั้นเลยใช่ไหมนี่นะคะมาค่ะ